สวัสดีครับ Huawei Y7a ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ แก้ปลดล็อกซิม ปลดล็อกรายเดือน ปลดล็อกเครือข่ายนะครับ หน้าตาของ Huawei Y7a ประมาณนี้ ดูซิมกันนะครับ เครื่องนี้ใส่ซิม AIS อันนี้เป็นซิมของทางร้านนะครับ สัญญาณขึ้น 4 ขีดใช้ 4G ได้นะครับ ก็สามารถเล่นเน็ตเล่นอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็โทรเข้าโทรออกได้ เดี๋ยวผมลองโทรให้ดูนะ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ
เนี่ยโทรเข้าโทรออกได้นะครับ
For English, please press 9.
อันนี้ลำโพงด้านบน
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม
ครับสัญญาณก็ขึ้นปกตินะ
1506 เปิดให้บริการตลอด 24
เดี๋ยวผมจะถอดซิมให้ดูครับ ใส่ได้ทุกซิมนะครับ หลังจากปลดล็อกไป เนี่ยครับ ของทางร้านเป็นซิม AIS นะครับ แต่เราก็ทำการใส่ไปได้เลย นะครับ เป็นซิม True หรือซิม dtac ก็ได้ครับ ใส่เข้าไป สัญญาณขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ย ขึ้นอินเทอร์เน็ต 4G อะไรเรียบร้อย พวก Wi-Fi พวกบลูทูธอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ Wi-Fi Bluetooth นี่ นะครับ เนี่ยสแกนเจอแล้ว ไฟฉาย ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะครับ นี่เช็คสภาพตัวเครื่องให้ลูกค้าด้วยเลยนะครับ ก่อนส่งกลับนะ แล้วก็ตัวเลข 4 5 6 7 8 9 กดได้นะครับ ปุ่มกด เนี่ยครับ ลดเสียงกดได้ เพิ่มเสียง กดได้นะครับ ปุ่มล็อกหน้าจอ ปุ่มสแกนนิ้ว ใช้งานได้นะครับ แล้วก็อันนี้ลองเสียบสายชาร์จดูนะครับ ชาร์จเข้านะครับ ขึ้นสายฟ้านะครับ นี่ผมเสียบเข้าคอมนะ เดี๋ยวลองเสียบเข้ากับตัวชาร์จดู แป๊บนึงถอดสายก่อน นี่ครับ ขึ้นชาร์จด่วนด้วยสายฟ้า2อันเห็นไหม อันนี้ถอดสาย อันนี้ผมเสียบกับหัวชาร์จ Quick Charge ไว้นะครับ มันจะขึ้นสายฟ้า2อัน ก็คือชาร์จด่วนนะครับ เนี่ยสายฟ้า2อัน โอเค ต่อไปกล้องครับ นี่กล้องหน้า กล้องหลังครับ นี้วิดีโอครับ ด้านหลัง โฟกัสนะครับ นี่ วิดีโอกล้องหน้าครับ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ลองทดสอบไมโครโฟนครับ ไมโครโฟนของเครื่อง ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟน ไมโครโฟนบันทึกเสียง ไมโครโฟนวิดีโอ กล้องหน้ากล้องหลัง ไมโครโฟนวิดีโอคอล ไมโครโฟนตอนโทร ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟน ไมโครโฟนบันทึกเสียง ไมโครโฟนวิดีโอ กล้องหน้ากล้องหลัง ไมโครโฟนวิดีโอคอล ไมโครโฟนตอนโทร ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมถอดซิมใส่ มาให้ดูทีนึงนะครับ นี่ครับ ถอดซิมได้ไม่มีปัญหานะครับ ใส่ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร ถอดเข้าถอดออกได้ ใส่ซิมหรือใส่2ซิมก็ได้นะครับ สัญญาณขึ้นแล้วนะครับ แก้ล็อกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมก็เอาซิมคืนก่อนนะครับ ลองโทรดู เดี๋ยวผมเอาอีกเครื่องโทรไปนะครับ แป๊บหนึ่ง ลองโทรครับ นี่ครับ โทรเข้าโทรออกได้นะครับ เรียบร้อยครับ